คุณผู้หญิงหลายๆคนก็สงสัยแบบไหนคุณหมอช่วยนิยามให้หน่อยค่ะแบบไหนที่เรียกว่าประจำเดือนมามากแบบไหนที่เรียกว่าประจำเดือนมาน้อยคะ
ก็คำนิยามยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะประจำเดือนมามากก็คือมาแล้วก็อาจจะมีอันตรายต่อสุขภาพนั่นคือเขาเอา 80 ซีซี นะคะ
อืม
ต่อรอบ นั่นคือใช้ผ้าอนามัยเกิน1กล่องนะคะ ต่อวันอันนี้ก็เรียกว่าผิดปกติละนะคะก็แต่จริงๆคุณผู้หญิงจะรู้นะคะว่าตัวเองมามากมาน้อยก็คือมันเป็นน้ำไหลตลอดเลยหรือมาเป็นก้อน พรวพรวพรวนี่เขารู้เลยมามากหรืออีกอันนึงก็คือมาแล้วทีไรหน้ามืดเลยนะคะเสียเลือดเยอะเหมือนกับบริจาคเลือดเป็นถุงเลยอันนี้ก็เรียกว่ามามากแน่นอนนะคะดังนั้นทั่วๆไปจะมาไม่เยอะนะคะมาแค่15
ค่ะ อาค่ะ
ซีซี 20 ซีซี 40 ซีซีอันนี้ก็ถือว่าปกติดีนะคะ
อืม
ดังนั้นประจำเดือนมามากก็คือ1มาจำนวนปริมาณเยอะ2มานาน คือมาปริมาณเท่าเดิมแต่โหมาเป็น10วันอันนี้ก็รวมความแล้วก็มามากอยู่ดีนะคะก็ทั่วๆไปคุณผู้หญิงสามารถรู้ได้นะคะว่าตนเองประจำเดือนมามากแต่ก็มีคนที่ไม่รู้น้องต่าง
อืม โอ้โฮ ค่ะ
นี่เจอคุณผู้หญิงจำนวนหนึ่ง มาส่งมาจากแผนกอายุรกรรมด้วยเรื่องซีด
อา
แล้วให้หาสาเหตุว่าทำไมถึงซีดและคุณผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยนะคะมักจะเป็นโสด และไม่รู้เลยว่าคนอื่นเขามีประจำเดือนมากน้อยแค่ไหน
อืม
คิดว่าตัวเองประจำเดือนมาปกติ
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาประจำเดือนมามากแล้วก็ซีดจากเนื้องอกมดลูกเป็นโรคเนื้องอกมดลูกเจอพอสมควรทีเดียวนะคะดังนั้นคนสาวโสดนะเป็นสาวโสดตรวจแล้วซีด
อ๋อ
ถ้าไม่ได้เป็นพอกพาหะทาลัสซีเมียหรือไม่ทราบสาเหตุตรวจดูนะคะเนื่องจากว่าเนื้องอกมดลูกนี่เจอเยอะอายุ 40 ปีอาจจะเจอ
<chuckles> ค่ะ
เกินครึ่งแล้วสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานหรือไม่มีลูกนะคะแล้วก็เป็นสาเหตุของการมีประจำเดือนออกเยอะได้นะคะเมื่อไหร่ที่ซีดก็อย่าลืมตรวจภายในดูนะคะว่ามีโรค เนื้องอกมดลูกที่ทำให้เกิดเสียเลือดมากหรือเปล่านะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร